อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีทุกคนทุกท่าน แม่แม่พี่พี่น้องๆทุกคนทุกท่าน นะ พบกับช่องพรชัยหมูกระทะ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับ เมื่อคืนขายของไม่ได้ขายไม่ดี นี่ฮะนะ พบกับช่องพรชัยหมูกระทะฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็มาตกปลาตามปกติ ไม่รู้กินไม่กินเมื่อวานได้ไปตัวเดียว ก็ใส่เกลือตากแดด ต้มยำให้พ่อ นี่นะครับชีวิตของคนบ้านนอก เดี๋ยวดูกันเลยครับ เอฟ ซี นี่ฮะ สระธรรมชาติ เหมือนเดิม ที่เก่าเวลาเดิมครับ ไม่รู้ได้ตัวไม่ได้ตัว นี่ดักตะไคร่กันก็ไม่ยอมเอาเสาขึ้นแหมมันน่าตีจริงๆเลย นี่คันครับ นี่ดูนะผม เอฟ ซี นี่ครับ มองเห็นชัดไหมเนี่ย ช้อน ลูกกุ้งไปตกปลา นี่ครับ เอฟ ซี หาลูกกุ้ง กุ้งฝอยฮะ ตาแดง ตกหาลูกกุ้งตกปลา หากินไปวันๆครับไม่ต้องซื้อกับข้าวเนี่ยฮะ นาผม หากุ้งฝอยแล้วก็ไปนั่งตก ปลาเล็ก แกก็มาช้อนทุกวันนะ ช้อนกุ้งฝอยตามริมชายชาย แล้วก็ไปนั่งตกปลา ทีก็ได้ช่อนทีก็ ไอ้หมอ ปลาฉลาด ไอ้ดุก แกได้ทุกวันนะครับ ไม่ต้องซื้อกับข้าว อายุแกก็มากแกก็ขี่จักรยานอย่างเดียวอะครับ เนี่ยมาหากุ้ง นี่ฮะ ปลาก็ขึ้นดีฮะวันนี้ โอ้เมื่อวานนี่อุ้ย ร้อนจริงๆครับ วันนี้ไม่รู้จะร้อนอีกหรือเปล่า เมื่อวานร้อนตับแลบเลยโหต้องถอดเสื้อ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอฟ ซี ก็รอลุ้นกันฮะ ว่าลากไม่ลาก เนี่ยครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ถ้ากินแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอะไรให้ดูนะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องพรชัยหมูกระทะกันด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจ กันเล็กๆน้อยๆนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ครับอีกคัน